ห้องหิ้ว
กับสำบายดีสบายดี FC ทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มซองป้าเมาสำบายดียามเที่ยงเที่ยง
สบายดีสบายดี สบายดีลูก สบายดี พี่น้องสบายดี
สบายดี
สบายดี
เที่ยงแก่ๆแล้ว
อ่ะสบายดีลูก
สบายดีใช่ปะล่ะ
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันอีลาน้องบอสออกมายังลูก
มาส่งปลา
ออกมายังลูก
มาส่งปลากับหุ่งนี่บักละบักลุงนี่
หาป้าเอาไง
บักหุ่งเหิมบ่ฮะคนสอด
เออ
นี่สบายดีเลย
สบายดี โอ้ยทรงผม
สบายดี
ทรงผมเจ้าหนนะเจ้าบอส
บ่ได้ใส่เยี่ยวไงเนาะ
บอสเอ้ย
ตั้งทะเลเจอมาเลย
บอส
ไผชื่อบอสนะ
บอส
ชี้มือเกินไปชื่อบอส
ไผซื้อบอสซื้อชี้มือขึ้น
อ่ะสี่นิ้วนี่ ใส่นิ้วนี่
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมยกนิ้วโป้ยกนิ้วโป้
เยี่ยม เยี่ยม
โป้เพิ่นนะ
นี่แม่บอกให้โฮดไว้ นี่เพิ่นกำกระ
เยี่ยม
อ่ะนี่
ปะนี่
นี่ เยี่ยม เอ
บัก
อ
บักกันนะ
เยี่ยม
บักเต้นั่นคักถ้าได้บักเต้นะมือแอนแอนนะ
โอ้ยเคยเถ่าเอ้ย จะบีบนะหวยมือนะ
เอาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมด้วยลูก เศร้ามีแห้งพักผ่อนเศร้ามีแห้งขึ้นมาตั้งแต่ให้หน้าเนาะ
กำลังใจ
เกือบตาย
กำลังใจคน
เกือบตายมันห่อนแห้ง เสียมาหาอันผม
เอาหมกหุ่งเอาปลาออกมาส่งเนาะ
กำลัง
คลิปนี้ป้าเมาจะนำเสนอเด้อมีอันไม่กวาดเลยเนาะที่ซื้อไว้นะมี15ก้าน
ปลาก็มาคุ้ง
จังหน่อยไปที่ลงเอาจอบเมื่อฉันจะจอบเมื่อกระตาย
หากะให้ ปลาดำสองก้าน
ไม่กวาด
ให้ปลาดำสองก้านแล้วก็ให้ อะไรสองก้าน บัดนี้จะมาให้แม่น้องลิงสองก้าน เป็นของพ่อตู้ทางแคนาดาป้าเมาเอาเงินเพิ่นซื้อเนาะ
อันนี้บ่ ขอบคุณแม่นะน้อง
เพิ่นให้เงินป้าเมาไว้
ขอบพระคุณหลายๆเด้อที่มาให้แม่น้องลิงเนาะขอบคุณป้าเมานะ
ปั่
ไม่กวาดทำความสะอาดเรือนซาน
นความขยันให้ <laughs> ให้เอาไปปัดกวาดเทือนซาน
ไม่ขยันแน่นั่น ไม่ขยัน
เอ้ยหัวปั่นความขยันให้
ไม่ขยันนะนี่บ่ไม่ขยันนะนี่
ไม่ขยัน
เอามาแพงกันนะ
ปั่นไม่ขยันให้กัน
มาแพงกันนะ แพงกัน
ไม่ทำความสะอาด
คือว่า แม่นว่าไปยามใดไม่กวาดก็งามคือเก่าเนาะ
แพงกัน แพงกัน
มันก็คักไป
แพงกัน
ใช้ไม่กวาดแม่น้องลิงใช้มาเบิ่งดู
แพงไม่กวาดบ่แม่นหยังดอกแพงไม่กวาดให้มันงามเพราะว่า
ที
โอ้ยหมดแล้วสิครบล้าน
ให้แม่น้องลิงกับสองการ
พอดีปัดมันหนา
แมน
ให้น้องบอสเป็นแม่มดพอหมดโลด
ซื้อซอยอัน
แม่แม่
บัดนี้
นานไหม
เพิ่นมาขายในมื้อนั่นแหละเนาะมาแต่เมืองพีน
อะไรลูก แม่ให้ค่ะ
ซื้อซอยเพิ่น 10
มา
จะเห็น
หาอากาศแล้วก็ซื้อสินให้อันแม่คนที่มาขายอันไม้กวาดหันคนทั้งเมืองพีนเนาะ
ขามันหายไปทั่ว แม่ แกหายมา
สินเพิ่นขาดเพิ่นเปิดให้ป้าเมาเบิ่งก็เลยซื้อให้เพิ่นเพิ่นขอสิน
อาซินยังบ่มีไส้เลยเพราะว่า
ลูกเอ้ย แม่สินแม่ก็ขาดลูกเอ้ยมาแบกไม้กวาดขายว่าซั่น
เอ้า แม่ข้าทิ้งขาจะเว้ย
พอนำ พอนำล่อง
<laughs> แม่น
จ่ายให้คอยแลกค่าสิน
ยาว
ตาย
จ่ายแล้ว
หากนมากินอย่างนี้นี่แหละมาฆ่าทิ้งขาด
เออ นุ่งจนสิ้นขาดแล้ว
<laughs>
คอยสิขายพื้น30 แม่นความละเว้า
โอ้ยจะแม่นเนี่ยจะแม่นถือตัวสั่น บ้านเขาละเพิ่น30,000แต่ว่า
แม่นแหละพื้น70 บาท
ที่นี่ถือเนาะแล้วว่าโอ้ย
กินหมากลำไยน้ำกันเด้อ
เงินกีบ30เงินกีบ30เงินบาท
จะบอส จะบอส
ลาล่มได้ละ
บายดีบายดี
น้องบอสน้องบอส แม่นอีหลีได้ตั้งแต่
เป็นตาอยากเอาเตามาย่างนี่เลยเย็น
สังเกต
อยู่เฮือนนะฮะ
อันเพิ่นว่าตั้งแต่น้องบอสได้ทรงผมทรงนี่นะ
กลับมานั่งกัน
นี่ขนาดว่า
กับเย็นที่ได้
สิบ่ค่อยอันสู่กล้องเลยสิบ่ค่อยสบายดีปานใดมีแต่ลบกล้องหักหัว
สังกะสีเลยเนาะเออ ยังเย็นเลย ไม่ใช่สังกะสีเนี่ยมึง
อย่าลบหลาย
สงสัยหัวควรทรงผมเจ้าของอยู่
นี่
บริเซ็ตผมมา
FC ว่าบ่ค่อย
บ่ได้เป็นน้ำสั่งนะพี่น้องเป็นน้ำพ่อเพิ่นสั่งเองทรงนี่นะ
บ่คือส่งแม่สั่งเนาะส่งแม่สั่งนะผู้สาวยิก
แม่น
ถ้าเบิ่งบัตรให้เพิ่นใหญ่ๆกว่า
ทรงผม
ซ้ำนี่มันก็ควรเมืองไงนะโอเค
ทรงผมผู้สาวยิกแม่ว่าทรงก่อนอันนี้เด้
แม่ยิกผู้เป้า
เออ
อันนี้มันเนี่ยไปเบิ่งก็
ผู้สาวเบะซบ
เพิ่น
ผู้สาวเบะซบใส่
หัว
ของเด้อเพิ่น มา
เด้ถูอะไร
ขออนุญาตโอ้เจ้าคือจับแทบสิว่านะฮะ
ส่งความเอวีนโม
เนื้อถู
มาห้ามก็เป็นหัวงอนๆนะสู
ลบ
เอ้าลบ
ล่มดูอะไรวะ
เริ่มแล้วจนหัวโงนบ่
หน้าผากกระสวด
โอ้ยเป็นอาปู
คนละ
เมื่อน่ะลง
ค่ะท่านนี่
นี่หน้า
ค่อย
กับโป
ผากกระสวดเลยนี่นะนี่
บีบนวดเข้าไป
ตะกี้หน้าผากงามนะ
พักผ่อนพี่น้องพักผ่อนตอนเที่ยง
เป็นหัวโงนหัวเงน
มันค่อยตะกี้
เด้อสิให้เบิ่งเนาะภาพบรรยากาศรอบๆแดดแดด
แล้วผมทำกระปั้น ก็มองมาหุ่มดิ
แดดแห้งอีหลีอลอจนเหงายังวะ
ของอีบุ้งกับโบโหมือกันและบวมเบิดอันนี้
ขอขอบบุญขอบคุณไปทาง พ่อตู่กับหลานเนาะทางแคนาดาที่มีจิตใจ
บวมไปเบิดหัว ไปปูเกินมา
หน้าผากกะตะกี้บางงามนั่นละโน่
เมตตา แบ่งปันเนาะ
ไปซื้อ
ไปลูกบอกว่านะเอ้ยมันบ่ได้เพียงกันได้ลูกบังลูก
แบ่งปันมาให้พวกเฮามาให้ป้าเมาเนาะเป็นสะพานบุญ
รูปเบิ่งมันส่วนมันตกแสนเตียงใส่บันได
ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆขอขอบอกขอบใจ
ตกกับตก
ใส่พื
หลายๆเนาะ
โอ้ย
ขอ้
นปูน
คนรอด
ให้อยู่ดี
นั่นน่ะ
ตายดักแน่นี่นะ
มีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขขอให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรือง ไปใส่มาใส่ขอให้ตลอดปลอดภัยเดินทางเนาะ ถ้าอยู่เฮือนก็ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรง
คนรอดตายนะคนรอดตายนะ ท่านนี่กับโป้ท่านนี่กับโป้ขอบมีประตู
ถ้าแม่นบ่เห็นจังกะสีคือสีเย็นดี
ก็เป็นแหละครับ
ปลานิ่นยังคือตัวใหญ่แต่
ไปคืนไป
ใช่ว่าก็โว้ย
ไปคืนมันสิบ่ได้กินง่ายได้นี่เพื่อเมื่อดังไฟ
มันเลี้ยงธรรมชาตินะนี่
มานั่งซื่อๆเป่าประโยชน์ได้นี่
ปกติมันมีใหญ่กว่านี้อีกก็มี
โอ้ย
อ๋อ
ไป
ลูกก็จะมาเจ็บแขนเจ็บขาแต่บาดเนี่ย
ดังไฟเด้อก่อนสิเฮ็ดหยังดังไฟก่อน
บอสมาเล่น มาเล่นปีโน่ให้แน่บอส
สิปิ้งปลา
ฟ้ามือจานก็มี
ปิ้งปลาตำหมักหุ่งเมนูนี่เนาะวางแผนไว้
มา แหน่ปีโน่บังทำป่า
เอ็งเอายังไงเอาอย่าลืมเด้ออย่าลืมกระติกน้ำเด้อ
เออ
อาดีปีโน่ให้ป้าพังด้วย ป้า
หมักหุ่งเอาใส่กระตา
ป้าเสียป้าดำเด้
อย่าลืมนะนั่งเอามาเสียบนะ
แน่
อ่า
ลายยุ่งนะ ยังแน่เอามา
ไปขึ้น
หาบนี่
อ่า
เอายังแน่จะเอานะ
คุไม่บอก ติดน้ำ
เอาไปเบียดอัน ติ้งน้ำนะหิวเอา
ดำขึ้นแล้วปลาดำขึ้นแล้ว
แม่นยัง
ซอยกันปิ่งปลาซิมึงรู้ปลาดำจางหรือเข้ม เป็นอะไรรสชาติ
คือสิพอดีเลย
ปลา
โอ้ยจะนอนกันล่มนะ
ปิ้งปลาลาดพริกพี่น้อง
นี่นี่มานี่นี่นี่
ลาดพริกจำน้ำเอาบ่แม่นลาดพริกยังก่อแม่น้องลิง ลาดน้ำปลาแดก ปิ้งปลาลาดน้ำปลาแดก
ปลาทำมาดู โอ้ปลาหมด
ปลาแดกเนี่ยมันเหมือนธรรมดาเลย เช้าท่าซีท่าสา
เฮ้ยเอามาตัวกลางน่ะมันสุกเลย แม่น้องลิงโอ้ยอยากเด้
แบบหวานหวาน
นี่ชุบกินนี่
สุกแกะ
ซะก่อน
ปลาดำปิ้งปลาสูตรใส่น้ำปลาแดก แม่น้องลิงสั่งปลามาพิเศษ ซื้อปลานิล ปลานิลปลานิลเลี้ยง
ประเด็นน้อย
แมนปลานิลน้อย พิเศษพิเศษ
เบิดใหญ่มันน้อยนี่ เบิดใหญ่มาสามนี่แล้วปะนึง
แม่นติ เตรียมอาหารการกินเนาะ แม่น้องลิงซับมาคุงเตรียมไว้ละ แม่น้องลิง ให้ไผโซ่ซีมือมาเนี่ย
ตำรวจประมาณ
ตามเลยอีกแล้ว
อย่าโดดนะลูกน้อย
ให้ไปเมาโซ่ซีมือมาหุงก็กักอะ
โอ้โหขังมันแล้วก็ กินซุปแซ่บแต่ละเห็นเลย
ไงแม่น้องลิงอยากเลี้ยง
สบายดีพี่น้องเนี่ย
อยากเลี้ยง
ปวด
อยากเลี้ยงเอ้าไงหลังแล้วเนาะ
หักนะ
โอ้แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่หยกโป้หยกโป้
เยี่ยม
หยกโป้เยี่ยมลูก เยี่ยม เยี่ยมมาเยี่ยม <laughs> จีนิ้ว
พ่อเอาพ่อไปอาบน้ำแล้วมันห่อน
แมน เยี่ยมเพราะว่า สี่นิ้ว
โอ้ยไปแล้วจะเอาแว่นลูกมาถิ่มมันนี่บ่
อันนี้ตัวที่มักไว้ มักพริก
บ่หาม
ใส่น้ำปลาแดกสูตรแม่น้องลิงอยากกับสาวแป้งอยาก
แล้วจะเอาแว่นลุงมาถิ่มแว่นขยายลุง
ป้าเมาเป็นคนมักจักสิเป็นอย่างใดยังวะ จักซีมมึงเด้แม่น้องลิง
ตัวกันนะจิ้มจิ้มมันสุกเลย
มันสูง
ซีมเอาให้แม่น้องลิงซีมก่อน
ชิมโลด
ซีมมึงดู
หอม
เอาซีมผู้มักนะ
หอน
มึงดูเฮียงขางอยู่พะนะกะ <laughs>
ห่อนเดี๋ยวป้าเม้า
ฮ้อนบ่
อืม อืมครับหอม
แซ่บแล้วบ่
อืม หอมนะสีนัว
ห่อนแดดเด้
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องรอบบ่ายๆ
กูห่อน
อีลาอิ่มแล้วลูก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอามา
ย่อยยัง
สบายดีพี่น้องมาเด้อ
มา
กินข้าว
ยาวเหยียดเลยเนาะตั้งแต่
ปิ้งปลา
เอาไม้กวาดให้แม่น้องลิงลิงมาต่อกินข้าว
สบายดีมาเด้อกินข้าวเด้อ
เห็ดกินแล้วก็มากินข้าวเนาะ อาหารก็มีตำบักหุ่งปิ้งปลานิล ราดน้ำปลาแดก โพน พระเอกจอมป่วน
สบายดี สบายดีเนี่ยกวนเมือง
ที่ออกไปยังอ่ะที่ออกไปยังน่ะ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  มาแม่มาแม่
พระเอกจอมป่วน
มา เข้ามาสิ
เดี๋ยวหนาไปผูกเขาเต้า
มาสิมาสิ
อืม
เดี๋ยวก็เบิดความหล่อ
ปลาดำจัดการมันเด้อปลาดำจัดการมันเด้อ
มาเด้อ
เบิดความหล่อแล้วได้ค่ะ บอด
ปลานิลตัวใหญ่
อีลาอีลา
อาอุ่นละเอิ้นปลานิลขี้ไก่
แต่เบิ่งอยู่เหนือมันคือสีมันคือดีได้ คือตัวใหญ่นะ
ตัวนี้น้อยตัวนี้ใหญ่อะ
ไม่ใช่อันคือแบบข้างๆเอามาแล้วน้องอำ เนาะ ปนินมันบางกระซับอามาเนี่ยว่าเรียกน้องคนไหน
อืมเน้นนี่บ่
อืมนี่เหรอ
คือบ่กินอันนี้มัน
เย็นปลา
คนหน่อยๆ
ให้กินอยู่
อีละ
กูกินยังมัน
เอิ้นป้าป้าก็เป็นเพลงเลยป้าป้า
ต้องทอดจะกรอบหาง
ดื้อคักน้องบอด
มาเด้องัว
แซะเป็นจังได
เอองัวเด้องัวเด้องัว
เด้อ
เป็นจังได
ชนไหน
มาแม่มาแม่งวดสิ
รสชาติ
ไปหงับประตูแม่น่ะ
ส้นนะ
มันว่าม้ามเห็นตึ๊บ
มาแม่โอ้ยไว้เนี่ย
ไปดึงแขนมา ดึงแขนมาดึงแขนมา
โอ้ย
อัดไปเบิดนะเฮ้ย
ยื้ออัดไป อัดทั้งนั้นทั้งนี้อัดแล้ว
น้องบอสดื้อ
เนื้อมันปวดเมือง
ให้เบิ่งให้ส้มสำนีก่อนเนาะพี่น้องเนาะป้าเม้าก็สิไปกินข้าวแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขพอกันคลิปหน้าเนาะ
มามามาบ่มาเบิดได้
สบายดีสบายด
สบายดีี
สวัสดี
โอ้ย